ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาจึงสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญหอมเปล่งสี อ้ายขอฝากฮักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีให้เห็นใจ มาหาน้องหวังประคองความรักให้สดใส อยากตรองคนดี บ่เห็นใจหรือติดว่ายากจนคนพอมี อ้ายจะหาเงินทองให้ขอน้อง
การแห่กฐินสามัคคี ของที่พักสงฆ์บางไร่ ตำบลหนองเต่า
ได้มาพบคนงาม ชื่อสาวแหล่
ในวันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช
ได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี สาวแหล่บางนา ยังสวยเด่น ดังพระจันทร์วันเพ็ญทองเพ็ญศรี อ้ายขอฝากรักน้อง ฝากไว้ที่ โปรดสงสารปราณีและเห็นใจ อ้ายจากบางนามาหาน้อง หวังประคองความฮักให้สดใส ย้านน้องคนดีบ่เห็นใจ หรือคิดว่าอ้ายยากจนคนของมี หาเงินทองไปขอแต่ง ค่าดองแพงได้พร้อม จะไปขอหวังน้องคนดี ตั้งตารอ
Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā.
ครับ ในลำดับต่อไปก็ขอผ้าไตรให้ในส่วนของประธานแล้วก็ทางคณะนะครับ แล้วก็ในส่วนของพี่น้องที่มีผ้าไตร ได้อุ้มผ้าไตรนะครับ คนละชุดนะครับที่มีอยู่ แล้วก็ลุกขึ้นยืนนะครับ หันหน้ามาทางอาสน์สงฆ์ เสร็จแล้วก็ ครับ ให้ทุกท่านลุกขึ้นยืนนะครับ อุ้มผ้าไตรแล้วหันหน้าไปทางทิศบูรพานะครับ ทิศตะวันออกนะครับ ครับ ครับ คารวะทานนะครับ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Ajja bhonto devasaṅghāyo anumodantu. ข้าพเจ้า ขออัญเชิญเทพเจ้าเหล่าเทวา อันศักดิ์สิทธิ์ ที่สิงสถิตอยู่ทางทิศบูรพา อันมีท้าวธตรฐผู้เป็นใหญ่ มีพวกคนธรรพ์เป็นบริวาร พร้อมทั้งเทพเจ้าเหล่าเทวาอันศักดิ์สิทธิ์ ที่สิงสถิตอยู่ตามเครือหญ้ารัตตาวัน ในเมืองแมนแดนสวรรค์ทุกชั้นฟ้า จงพิศเพ่งเล่ง จงพิศเพ่งเล่งทิพเนตรสอดส่อง ลงมาอนุโมทนากฐินทาน กับคุณอรัญญาบุญเกิด คุณโสรคม สุขแนบ แล้วก็คุณนาราตรีศักดิ์ คุณสมภพ คุณวิริยา การสิทธิวงศ์ พร้อมทั้งคณะ และพวกข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด พระเจ้าข้า หาคนตีฆ้องสักคน หันหน้าไปทางทิศทักษิณนะครับ Ajja bhonto devasaṅghāyo anumodantu. ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขออัญเชิญเทพเจ้าเหล่าเทวา อันศักดิ์สิทธิ์ ที่สิงสถิตอยู่ทิศทักษิณ อันมีท้าววิรุฬหกเป็นผู้เป็นใหญ่ มีพวกกุมภัณฑ์เป็นบริวาร พร้อมเทพเจ้าอันศักดิ์สิทธิ์ ที่สิงสถิตอยู่ตามเครือหญ้ารัตตาวัน ในเมืองแมนแดนสวรรค์ทุกชั้นฟ้า จงพิศเพ่ง เล่งแลทิพเนตร ส่องสาธุการ มาร่วมอนุโมทนากฐินทาน กับคุณอรัญญาบุญเกิด คุณโสรคมสุขแน่ คุณนาราตรีศักดิ์ คุณทรงภพ คุณวิริยาการสิทธิวงศ์ พร้อมทั้งคณะ และพวกข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิดพระเจ้าข้า ครับ หันหน้าไปทางทิศปัจฉิมนะครับ รับประทาน Ajja bhonto devasaṅghāyo anumodantu. ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพเจ้าเหล่าเทวา อันศักดิ์สิทธิ์ ที่สิงสถิตอยู่ทิศปัจฉิม อันมีท้าววิรูปักษ์ ผู้เป็นใหญ่ มีพวกนาคเป็นบริวาร พร้อมทั้งเทพเจ้าเหล่าเทวาอันศักดิ์สิทธิ์ ที่สิงสถิตอยู่ตามเครือหญ้าระดาวัลย์ ในเมืองแมนแดนสวรรค์ทุกชั้นฟ้า จงพิศเพ่งเล่งแล ทิพเนตรส่องสาธุการ ร่วมอนุโมทนากฐินทาน กับคุณอรัญญาบุญเกิด คุณโสรคมสุขแน่ คุณนาราตรีศักดิ์ คุณทรงภพ คุณวิริยา